พระเอกเหรออันนี้ จะบอกโบโรนะนี่
สวัสดีครับผมชื่อ ลุงแดง มาจากบ้านนอก
ที่ตะเด้งตะตรอกกราว
เข้ามาในกรุงอยากเห็นครูสุกีตัวเป็นๆ
อย่า
ตัวเป็นๆไม่มี
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
มันเป็นอะไรคลำแต่ตรงนั้นน่ะ
เคยเห็นแต่ในหนังสือพิมพ์
อย่ากำหัวไหมไม่มันหอน ลืมเอาคำพูดไป
สวัสดีลุงลุงมาจากไหนครับ
มาจากบ้านนอก
บ้านนอกบ้านไหน
โคกชุม
ชุมไหน
โอ้ ขอตาบ้านนอกกันกี่เบ้ไหน <laughs> โคกชุมหนู
ลุงมาที่นี่ลุงมาทำอะไร
ลุงมาหาหลาน
หลานชื่ออะไร
ชื่ออำนาจ
เดี๋ยวไอ้อำนาจมันอยู่ไหนฮะ ตามหามันหน่อยดิ
มันเรียนชั้นไหนอำนาจเนี่ย
ลุงมาทำอะไรอีกอย่าง
มาดูหนัง
โอ้พอดีเลยผมมีอยู่3 รถ3 เรื่อง เรื่องละ100 บาท3 เรื่อง300ครับ
ไม่เป็นไร
โอ้
เอาไป500
เขามาดูการแสดง
โอ้ลุงผมไม่มีตังค์ทอนผมยืมตังค์คุณตังค์ลุงหน่อยได้ไหมครับ200นะ
เบอร์แต่เนี่ยตรอกกราวแกแต่เป็นชอดเนาะ
ให้เลยไม่มีปัญหา
เพื่อนลุง ผมให้ลุงคืน200 บาทโอเคจบ
มันจะจบได้ยังไง
ถ้าไอ้ที่แต่กับตัวร้อยที่แต่จะเมืองก็
แล้วจบยังไงล่ะ
จบไม่ลง
งั้นเอ็งเอา200ไป
เอา500คืนมา
เอา500ให้ลุง ติดเอง100จบ
โอเค
ฮะ สาธุเอาจุเปียกี่มาโย ขยับมามันร้อนเลยนะโอ้ เรียกเก้าอี้กี่มันก็รอกราวนี่ ไปเล่นอะไรใกล้กองไฟเดี๋ยวก็เป็นแมงเม่าหรอก
เรื่องแรกที่เราจะมาดูคือ แก้วหน้าม้า ขอเปิดตัวแก้วของเรา
อ้าว
โอ๊ยพูดยาก
ยังติดปาก
ไม่มีอะไร สวัสดีจ้ะลุงเดี๋ยวแนะนำตัวเป็นลิเกก่อนแป๊บ
เย่
แม่สาวรุ่นดารุณี อายุเพิ่งได้14ยังไม่มีใครมาเหมา พอตกกลางวันเหม็นหืน
เย่
พอตกกลางคืนเหม็นขา
เออประเหาะแต่นี่
แนะนำตัวเป็นแบบ ลุงสวัสดีจ้ะชื่อแก้วหน้าม้า ไม่ได้ว่าอะไรนะสวยเปล่า
มามากกว่า
มีเพื่อนชื่อพี่คมสัน มีพระสวามีชื่อพระปิ่นทอง วันนี้ว่าจะหาอะไรสนุกสนุกทำรอนานแล้วเรียกหาพี่ปิ่นทองก่อนพี่ปิ่นทอง
ขอเปิดตัวพระเอกของเรา น้องปิงทอง
โอ้ ปิดทองต้อนโรคระบาดเลยแก <laughs> เออความตัดกระตุ้นเดียว
สวัสดีครับลุง ผมชื่อพระปิ่นทอง มีเมียชื่อแกรามา
เออ
วันนี้ลุงมาทำอะไรเหรอ
ดูหนัง
จำบทกุนแดงบานด้วยนี่
มึงเอาเขาได้ไงวะ
นี่ กระเซิบเมีย
คบกันนานยัง
อ๋อ
นานแล้ว
นานแค่ไหน
ไม่รู้มาโว้นู่น
หิวแล้ว
งั้นไปหาอะไรกินกันเถอะ
อ๋อ
กินอะไรดีนะ
ไม่จัง
ไปกินตับดีกว่า ไป เดี๋ยวขอตัวเอาม้าออกมาก่อน ขี่ม้าก่อน
อุ้ยอยากขี่ม้า
ขี่ไม่ได้ม้ามันเล็ก
เอางั้นแก้วเดินไปก่อนนะกัน
งั้นเดี๋ยวพี่ขี่ม้าตามไปไป
อ่ะ